ในวันเดียวกัน ได้ร่วมงานแต่งของคู่รักคู่ใหม่ ในวันเดียวกัน ได้ยินข่าวคราวการหย่าร้างของคู่รักคู่เก่า ในวันเดียวกัน ได้แสดงความยินดีกับทารกที่เกิดมาใหม่ ในวันเดียวกัน ได้ร่วมละหมาดยานาซะของญาติที่เพิ่งตายจากไป ในวันเดียวกัน ได้เห็นหญิงสาวที่ปรารถนาที่จะมีคู่ครอง ในวันเดียวกัน ได้เห็นหญิงม่ายที่รู้สึกกลัวต่อการแต่งงานครั้งใหม่ ในวันเดียวกัน ได้ยินสาวๆพูดถึงสามีในอุดมคติ ในวันเดียวกัน ได้ยินภรรยานั่งบ่นถึงสามีที่ไม่เอาไหน ในวันเดียวกัน ได้เห็นสามีสนุกสนานกับเพื่อนฝูง ในวันเดียวกัน ได้เห็นภรรยาไม่ได้หลับไม่ได้นอนต้องเลี้ยงดูลูกคนเดียว ในวันเดียวกัน ได้เห็นผู้ชายหายจากไป ในวันเดียวกัน ได้เห็นผู้หญิงเลี้ยงดูลูกตามลำพัง ในวันเดียวกัน ได้เห็นหนุ่มสาวเที่ยวไปที่ต่างๆอย่างสนุกกับเพื่อนๆ ในวันเดียวกัน ได้เห็นผู้สูงวัยอยู่กับบ้านเลี้ยงดูหลาน ชีวิตนี้ไม่มีอะไรจีรัง ชีวิตมนุษย์อยู่ระหว่างเสียงอาซานที่ไม่มีการละหมาด กับการละหมาดที่ไร้ซึ่งเสียงอาซาน หมายถึงวันที่เกิดและวันที่ตาย ทุกๆคนจะถูกทดสอบ ทุกๆคนจะต้องตาย ทุกๆคนจะถูกสอบสวน เราเกิดมาและตายเพียงคนเดียว จะถูกสอบสวนเพียงคนเดียว จงขอความช่วยเหลือจากอัลเลาะห์ด้วยการอดทน และการละหมาดซูเราะห์อันบากอะเราะห์อายะที่ สี่สิบห้า เนื้อหาบทความสเตชันกอลันตา อันฮัมดุลิลละ ดุนยาเป็นโลกแห่งการทดสอบ ไม่มีอะไรเป็นของเราจริง นอกจากอีหม่านและอามานซอและ ขออัลเลาะห์ทรงคุ้มครองเราให้มีอีหม่านที่มั่นคง จนวันที่กลับไปหาพระองค์ด้วยเถิด อามีน